ภิกษุทั้งหลาย การก่อขึ้นแห่งโลก ปัจจุปาทานขันธ์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วย รูปด้วย จึงเกิดจักษุวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมแห่งตา รูป จักขุวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสา จึงเกิดขึ้นพร้อม นี่คือการเกิดขึ้นแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยหูด้วย เสียงด้วย จึงเกิดโสตวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมแห่งหู เสียง โสตวิญญาณ ทั้งสามอย่างนี้ จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสา จึงเกิดมีพร้อม นี่คือการก่อขึ้นแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยจมูก ด้วยกลิ่น ด้วย จึงมีฆานวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมแห่งจมูก กลิ่น ฆานวิญญาณ ทั้งสามอย่างนั้น จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสา จึงเกิดมีพร้อม นี้คือการเกิดขึ้นแห่งรูป ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นด้วย รสด้วย จึงเกิดชิวหาวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมแห่งลิ้น รส ชิวหาวิญญาณ ทั้งสามอย่างนั้น จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสา จึงเกิดขึ้นพร้อม นี้คือการเกิดขึ้นแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยกายด้วย โผฏฐัพพะด้วย จึงเกิดกายวิญญาณ ขึ้น การประจวบพร้อมแห่งกาย โผฏฐัพพะ กายวิญญาณ ทั้งสามอย่างนั้น จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสา จึงเกิดมีพร้อม นี้คือการก่อขึ้นแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยใจด้วย ธรรมารมณ์ด้วย จึงเกิดมีมโนวิญญาณขึ้น การประจวบพร้อมแห่งใจ ธรรมารมณ์ มโนวิญญาณ ทั้งสามอย่างนั้น จึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัย จึงเกิดมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงเกิดมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัย จึงเกิดมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัส และอุปายาสา จึงเกิดมีพร้อม นี้คือการก่อขึ้นแห่งโลก ภิกษุทั้งหลาย นี้คือ การก่อขึ้นแห่งโลก แล สาธุ